สวัสดีครับ ครับพบกับดุ๊กอีกครั้งนะครับกับช่อง Know Name ครับผม วันนี้ดุ๊กมากับรุ่นยอดฮิตของเรานะครับก็คือ BMW F สิบ นะครับ รุ่นนี้เป็น ห้าสองห้า ดี นะครับ สุดแสนประหยัดแรงประหยัดดูแลง่าย รายละเอียดคร่าวๆ คันนี้รถมือเดียวปี สองพันสิบสาม เลขไมล์แค่แสนเดียว ราคาแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดู detail ในส่วนของ ห้าสองห้า ดี คันนี้ เจ้านี่ใช้เครื่อง สองพัน Twin Power Turbo นะครับ เกียร์ไฟฟ้า แปด speed Steptronic ให้แรงม้าอยู่ประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้า ประหยัดน้ำมันก็ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรลิตรทำได้สบายๆ มาคุยเรื่องคำว่า Twin Power Turbo กันก่อน คือ Twin Power Turbo เนี่ย คือเทคโนโลยีเทอร์โบของ บี เอ็ม นะ นั่นหมายความว่ารุ่นไหนที่มันติดเทอร์โบเขาก็จะติดว่า Twin Power Turbo ไว้ทั้งหมดแหละ แต่มันจะมีเทอร์โบ หนึ่ง ลูก สอง ลูก สาม ลูก สี่ ลูก อันนี้คือแล้วแต่รุ่นนะครับ อย่าง ห้าสองห้า ดี คันนี้มีเทอร์โบ สอง ลูกนะ ไฟหน้านะครับ Daytime มาเป็นวงแหวนนะฮะ แอล อี ดี ส่วนไฟส่องสว่างเป็นซีนอน มีตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะฮะ เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องมองหลัง เจ้านี่เป็น Pre แอล ซี ไอ เพราะฉะนั้นนี่ ในส่วนของตาเขาอะครับเขาก็ยังจะเป็นสี milky อยู่นะครับ ยังไม่เป็นสีโครเมียม ล้อ ล้อเดิมโรงงาน สิบแปด นิ้ว ยาง สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด เนาะ คันนี้ได้ยางปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้เป็น run flat อยู่ด้วย เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ใช้ยางสเปคเดิมไม่เปลี่ยนด้วยนะฮะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ ให้ชมสีสวยๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลฮาวาน่าเอฟเฟกต์นะฮะสีนี้หายากนะครับ สวยมากๆ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ แบบเส้นรูปตัว L ท่อไอเสียออกล่างซ้ายสองท่อนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดด้วยรีโมทนะครับ ก็คือยังไม่ได้เตะเปิดปิดนะฮะ อ้าว รถ auto lock ไปแล้วต้อง นะครับ อันนี้ดุกสั่งผ่านรีโมทนะ นะครับ ช่องเก็บของของเขาก็ ลึกมากๆ ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ First Aid กับ ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินนะฮะ นี่ แบช ห้าสองห้า ดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับผม เอาอย่างที่ลูกบอกหลายๆคลิปนะครับ ก็คือ ของซีรีส์ห้าในส่วนของปลดล็อกหรือล็อกรถเนี่ยมันสามารถทำผ่านมือจับได้เพียงแค่พกกุญแจนะครับ ก็ กดตรงนี้นะฮะเส้นผ่านเนี่ยก็คือล็อกรถนะครับ แล้วก็ล้วงมือจับเข้าไปก็คือปลดล็อกนะฮะ เปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับการตกแต่งด้วยหนังสีเบจนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ memory ฝั่งคนขับนะฮะก็คือจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า นี่ก็เป็นสวิตช์คุมกระจกแล้วก็ นี่เป็นม่านหลังนะฮะไฟตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง ไฟหน้าออโต้นะครับ ตัว A ตัวนี้นะ นี่คือ Daylight ไฟหรี่ไฟใหญ่ ปรับระดับไฟหน้านะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยว เข้าไปนั่งในรถกันดีกว่านะครับ แล้วดูสภาพอื่นๆกัน ครับ ตอนนี้ก็เข้ามานั่งในรถแล้วนะครับ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็คือปลดล็อก ล็อกรถนะฮะ เปิดฝาท้ายแล้วก็ กดไฟส่องสว่างกรณีอยู่ลานจอดรถมืดๆนะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทก่อน ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะฮะ หน้าซ้ายนี่ โอเค พวงมาลัยเป็น เปาใหญ่ ปรับไฟฟ้านะครับ ก็มี cruise control ให้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดในส่วนของวิทยุต่างๆนะครับ มี paddle shift มาให้ด้วย เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสน กับ เจ็ดพัน นะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมใช้น้อยนะฮะ อ่า คันนี้เนี่ย ความพิเศษของเขาเนี่ยนะครับ คือ ห้าสองห้า Pre แอล ซี ไอ เขาจะได้ระบบเลี้ยวสี่ล้อนะ พร้อมพวงมาลัยทดรอบ ที่รุ่น แอล ซี ไอ ไม่มี อ้าว ทดรอบยังไง ปกติพวงมาลัยเนี่ย ถ้าจอดอยู่อย่างเงี้ย เราจะต้องหมุนประมาณสองรอบครึ่งถึงสามรอบถูกไหมฮะ ในการที่จะหักล้อจนสุด อ่ะ อันนี้เดี๋ยวดุ๊กลองหมุนให้ดูนะ นี่รอบเดียวสุดเลย นะครับ เห็นไหมมันช่วยให้เรา เข้าออกซอกซอยได้ง่ายนะครับมันใช้วงเลี้ยวแคบมากๆเจ้าเนี่ยวงเลี้ยวมัน รัศมีมันจะอยู่ประมาณรถ ซิตี้รถ วีออสแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ถ้าหากในความเร็วสูงเขาก็จะช่วยทำให้ตัวรถนิ่งขึ้นนะครับเป็นระบบ ที่ดีมากๆจะใช้กันในซีรีส์เจ็ดซะส่วนใหญ่กับซีรีส์ห้ารุ่นท็อปโฉมนี้นะ พี แอล ซี ไอ นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงกระจกข้างตัดแสงนะครับ iDrive หน้าจอใหญ่ก็มาพร้อม Navi นะฮะ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับล็อกรถปลดล็อกเนาะ เครื่องเสียงของ BMW นะครับก็ เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ดี วี ดี ได้นะฮะ Air Digital สองโซน ตรงนี้เป็นช่องเสียบแก้วน้ำนะครับ เกียร์แปดสปีดพร้อมโหมดการขับขี่นะครับ รุ่นนี้มีสี่โหมด นะครับพอกดแล้วก็มันจะเปลี่ยนที่ที่หน้าจอแบบนี้นะ Sport Sport Plus นะครับ แล้วก็ เป็น Eco Pro นะครับ โหมดก็จะตามชื่อเลยครับแต่แนะนำว่าใครเอาไปใช้ก็ใช้แค่ Sport ก็พอนะไม่ต้องใช้ Sport Plus เพราะ Sport Plus ก็จะปิด Traction มันทำให้ตัวรถ drift ได้และสไลด์ได้ความปลอดภัยก็จะลดลงเหมาะกับสนามแข่งเท่านั้นนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮนะฮะมีให้ครบไอได้เป็น iDirect นะครับ ตรงนี้เป็น ช่องเก็บเศษตังค์ แล้วก็ นี่พนักวางนะฮะ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูสภาพเบาะสวยๆตัวรถสภาพสวยมากๆครับไมล์น้อยด้วย ยางก็ยังใหม่ใช้ได้อีก เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับครับมานั่งด้านหลังกันแล้วก็เรื่องความสบายก็ไม่ต้องพูดถึงครับซีดานไซส์ใหญ่เนาะ เข่าแล้วก็ยังห่างจาก เบาะหน้าอีกพอสมควรเลยนะครับ มาดู detail กัน มีจอหลังให้นะครับอ่ะก็ในส่วนของความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารสบายแล้วนะฮะม่านข้างนะครับก็จะเป็นแบบ manual นะฮะดึงแล้วก็ไปเกี่ยวตะขอด้านบนไว้นะครับมีในส่วนของทุกช่องกระจก ม่านหลังเป็นไฟฟ้าควบคุมผ่านด้านหน้านะครับ มีช่องแอร์นี่ด้านหลังให้เย็นสบายไม่ต้องห่วงนะมีที่ใส่ ดี วี ดี นะครับกับช่องเสียบหูฟัง ส่วนของ ช่องเก็บเอกสารก็ เนี่ยยังใช้งานได้ดีนะฮะ ที่วางแขน นะครับ ปึ๊บ ช่องเสียบแก้วน้ำทุกอย่างสภาพ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สวยๆ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาไม่แรงประหยัดน้ำมันไม่ไม่เยอะมากแสนเดียวรถปีสิบสามเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าเนี่ย เหมาะกับใครบ้างชมกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียด ห้าสองห้า ดี คันนี้นะครับก็อย่างที่ทุกบอกเนาะรถปีสิบสามมือเดียวไมล์น้อยมากๆเลยแค่แสนกับ เจ็ดพัน เท่านั้น ราคาก็น่ารัก เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเจ้านี่เหมาะกับใครนะครับ สมาชิก No Name ที่ตามหารถยุโรปราคาไม่แรง ประหยัดน้ำมันสุดๆ เจ้านี่ตอบโจทย์มากๆเลยครับ เพราะว่าเต็มถังหนึ่งถังเนี่ย ถ้าขับแบบเหยียบมากๆเลยนะ เขาจะวิ่งได้ประมาณเกือบๆเจ็ดร้อยโล แต่ถ้าขับแบบมนุษย์ปกติเขาวิ่งได้เกินเจ็ดร้อยโล มีลูกค้าท่านหนึ่งก็ทำได้ถัง หนึ่งพัน โลนะครับ คือขับ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับอ่ะประหยัดน้ำมันมากๆ ภาพลักษณ์ความหรูหราแน่นอนครับ ซีรีส์ ห้า F สิบ ถึงจะไม่ใช่รถในโฉมปัจจุบันแต่ก็ยังดูดีนะครับ นั่งสบายและที่สำคัญความปลอดภัยแบบรถยุโรปนะครับ กับราคาที่เอื้อมถึงเข้าถึงง่ายนะครับ ดูแลง่ายเพราะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม ทนถึกนะฮะ นั่งสบาย โอ้ยครบทุกอย่างนะครับ คันนี้สวยๆ และที่สำคัญครับ เจ้านี่ได้สี Havana Brown ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสีที่หาค่อนข้างยากนะครับสำหรับสีห้าส่วนใหญ่เราจะเห็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินเนาะ กับสีทองอีกสีหนึ่ง อันนี้สีน้ำตาลฮาวาน่านะครับ สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาครับ ตามลิงก์ไลน์ด้านล่างที่เราลงให้ไว้นะครับ คิว อาร์ Code หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรเข้ามาได้เลยน้องเบียร์น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับผม รถคันเดิมถ้าที่บ้านไม่ได้ใช้ เรารับซื้อเรารับ turn นะครับนะครับ เอามา turn กับเจ้า ห้าสองห้า ดี คันนี้ก็ได้นะฮะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วย ท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง No Name เป็นกำลังใจให้ทีมงาน No Name กันนะครับผม วันนี้ดุ๊กขอตัวละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ